เรื่องบ้านเลขที่ ห้าสิบหก บ้านเลขที่ ห้าสิบหก คือบ้านเดี่ยวสองชั้นเก่าๆ ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งในเขตชานเมือง มันดูทรุดโทรมแต่เจ้าของใหม่เชื่อว่า แค่รีโนเวทก็น่าอยู่ เพราะราคาที่ได้มาถูกเหลือเชื่อ ถูกจนแทบไม่น่าไว้ใจ กุ้ง หญิงสาววัยสามสิบเศษ ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่คนเดียว หลังเลิกลากับแฟนและต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ บ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง แต่ก็ถูกขายทอดไปหลายต่อ เพราะเจ้าของแต่ละรายอยู่ได้ไม่นาน บางรายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย คืนแรกที่ย้ายเข้า กุ้งรู้สึกว่าอากาศในบ้านเย็นผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน เธอคิดว่าอาจเพราะเพิ่งล้างบ้านเปิดประตูทิ้งไว้ แต่คืนต่อมา เสียงก๊อกน้ำหยดในห้องครัว ปลุกเธอตื่นตอนตีสาม เธอลุกไปปิดก็เห็นว่าก๊อกแน่นสนิท แต่หยดน้ำยังดังอยู่ และแล้วเสียงฝีเท้าก็ลากผ่านพื้นไม้ที่หน้าห้องนอน แกรก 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 เธอรีบเปิดประตูออกไปดู แต่ไม่พบใคร กลับรู้สึกได้กลิ่นอับๆปนกลิ่นเน่าเหม็นบางอย่างลอยมากับลม กุ้งเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้จากเพื่อนบ้านข้างเคียง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรมาก ยกเว้นยายละเอียด หญิงชราที่อยู่ถัดไปสองหลัง เธอเล่าเพียงสั้นๆว่า คนตายที่นี่ไม่ยอมไปไหนหรอกลูก เขายังห่วงบ้าน ห่วงมาก กุ้งไม่สนใจจนถึงคืนที่ห้า เธอฝันเห็นหญิงสาวผมยาว ยืนร้องไห้อยู่ปลายเตียง ในฝัน หญิงคนนั้นพูดเสียงเบาๆว่า ออกไป อย่าอยู่ที่นี่ เขาไม่ให้อยู่ใคร เช้ามา เธอตรวจสอบบ้านทั้งหลัง ก็พบรอยคราบดำคล้ายเลือดเก่าๆ ไหลซึมออกมาจากขอบผนังห้องเก็บของใต้บันได เมื่อเปิดเข้าไป ก็เจอหีบเหล็กใบหนึ่ง ข้างในมีเศษผม กระดูกบางส่วน กับเสื้อผ้าผู้หญิงที่ขาดรุ่งริง เธอแจ้งตำรวจ แต่ผลการตรวจสอบกลับระบุว่า ไม่มีหลักฐานเพียงพอ และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของใคร ตั้งแต่นั้น สิ่งแปลกประหลาดในบ้านก็ยิ่งทวีความรุนแรง เสียงคนเดินตอนกลางคืน ภาพเงาที่สะท้อนในกระจก กลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยเข้ามาตอนตีสามของทุกวัน เธอเริ่มไม่ได้นอน น้ำในบ้านก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง คล้ายเลือด แต่ไม่มีกลิ่น โทรศัพท์ก็มีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆทุกครั้งที่เธอยกสาย คืนสุดท้ายก่อนเธอหนีออกจากบ้าน หญิงสาวผมยาวคนนั้น ปรากฏตัวเต็มตัวต่อหน้า ริมฝีปากแห้งแตก ดวงตาขาวโพลน เธอกรีดร้องว่า ออกไป อย่าอยู่ กุ้งไม่เคยกลับไปที่บ้านเลขที่ ห้าสิบหก อีกเลย จนถึงทุกวันนี้ บ้านหลังนั้นก็ยังตั้งอยู่ ว่างเปล่า แต่ทุกคืน ยังมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ ลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นบนเสมอ